ใช้จังหวะเบาๆผสมเสียงกีตาร์โปร่งและเปียโนเพิ่มความอบอุ่น มีเสียงปรบมือหรือจังหวะเคาะเบาๆช่วยเพิ่มพลังและกระตุ้นการมีส่วนร้อนร้อนฟิตในวัยเกษียณ สุขภาพดีทุกวัน เริ่มต้นวันนี้สร้างพลังใหม่ เดินหน้าไปด้วยใจแข็งแรง ฟิตได้ทุกวัยไปด้วยกันกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตในวัยเกษียณ รายการที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ และผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพครับ ในตอนนี้เป็นตอนที่ 13 เราจะมาพูดถึงการฝึกออกกำลังกายแบบสมดุล ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการลดความเสี่ยงต่อการล้ม และเพิ่มความมั่นคงของร่างกาย ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือในชุมชน ก็สามารถเริ่มฝึกได้ง่าย ๆ และเห็นผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาว พร้อมแล้ว มาร่วมเดินทางไปด้วยกันในตอนนี้นะครับ การฝึกออกกำลังกายแบบสมดุล หรือการฝึกเพื่อพัฒนาการทรงตัว เป็นการออกกำลังกายที่มุ่งเน้น การกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และกล้ามเนื้อหลากหลายกลุ่มในเวลาเดียวกัน โดยอาศัยการรักษาสมดุลในท่าทางต่าง เช่น การยืนขาเดียว หรือการเดินบนพื้นผิวที่ไม่มั่นคง ซึ่งกล้ามเนื้อแกนกลางที่แข็งแรงจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ และลดความเสี่ยงต่อการล้มในผู้สูงอายุ การฝึกแบบนี้ยังช่วยพัฒนาการทำงานร่วมกันระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ซึ่งทำให้ร่างกายตอบสนองได้ดีขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงท่าทาง งานวิจัยของมาร์ติเนสและคณะในปี 2019 พบว่าการฝึกสมดุลช่วยลดโอกาสการล้มในผู้สูงอายุได้ถึง 30% และยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เช่น การเดิน ลุกนั่ง หรือทำกิจกรรมอื่น ๆ ครับ นอกจากนี้ การฝึกสมดุลยังช่วยเสริมความมั่นคงของข้อต่อ กระตุ้นเส้นใยกล้ามเนื้อทั้งชนิดทำงานช้า และเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดทำงานเร็ว ส่งผลให้เกิดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อในหลายมิติ การฝึกสมดุลจึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ความแข็งแรง และลดความเสี่ยงต่อการล้ม อีกทั้งยังช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตในระยะยาวได้ครับ การฝึกเพื่อพัฒนาสมดุลของร่างกายมีประโยชน์มากมายครับ ไม่เพียงช่วยให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานประสานกันได้ดีขึ้น ส่งผลให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การฝึกนี้ยังเสริมสร้างความมั่นคงของข้อต่อ ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บในชีวิตประจำวัน และช่วยกระตุ้นเส้นใยกล้ามเนื้อทั้งสองชนิดคือ ไปพร้อมๆกัน ส่งผลให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงในหลายมิติครับ นอกจากนี้ การฝึกสมดุลยังช่วยพัฒนาความสามารถในการทรงตัวระหว่างการเคลื่อนไหว เช่น การเดิน การลุกนั่ง หรือการหมุนตัว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญในชีวิตประจำวัน งานวิจัยของชางและคณะ ในปี 2021 พบว่าการฝึกสมดุลช่วยลดโอกาสการล้ม และเพิ่มความมั่นใจในการเคลื่อนไหวในผู้สูงอายุ อีกทั้งการฝึกสมดุลยังช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง และส่วนปลาย ทำให้การสื่อสารระหว่างสมองและกล้ามเนื้อมีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ส่งผลให้ร่างกายตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น เช่น การรักษาสมดุลเมื่อเดินในพื้นที่ขรุขระสุดท้าย การฝึกสมดุลยังช่วยลดความเสี่ยงของภาวะกล้ามเนื้อน้อยในระยะยาว โดยช่วยให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง พร้อมรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพครับ ตัวอย่างการฝึกเพื่อพัฒนาสมดุลที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุมีหลายรูปแบบครับ เริ่มต้นด้วยการยืนขาเดียว ซึ่งสามารถทำได้ง่าย ๆ เช่น ยืนบนขาเดียว โดยใช้มือจับพนักเก้าอี้เพื่อช่วยทรงตัวในระยะแรก เมื่อมั่นใจขึ้นแล้วจึงลองปล่อยมือเพื่อเพิ่มความท้าทาย การฝึกนี้ช่วยกระตุ้นการทรงตัวของกล้ามเนื้อขา สะโพก และแกนกลางลำตัว การเดินในเส้นตรง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับ ให้เดินบนเส้นตรงช้าๆ โดยเน้นการก้าวเท้าที่มั่นคง และการควบคุมการเคลื่อนไหว การฝึกนี้ช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา และช่วยพัฒนาการประสานงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ สำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความท้าทาย ลองเดินบนพื้นผิวที่ไม่มั่นคง เช่น เสื่อโยคะหรือพรมที่นุ่ม เพื่อกระตุ้นการทรงตัวในสถานการณ์ที่ยากขึ้น นอกจากนี้ การฝึกสมดุลยังช่วยเสริมความมั่นคงของข้อต่อ กระตุ้นเส้นใยกล้ามเนื้อทั้งชนิดทำงานช้า และเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดทำงานเร็ว ส่งผลให้เกิดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อในหลายมิติ การฝึกสมดุลจึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ความแข็งแรง และลดความเสี่ยงต่อการล้ม อีกทั้งยังช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตในระยะยาวได้ครับ การฝึกสมดุลสามารถผสมผสานกับการฝึกแอโรบิกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายได้ ตัวอย่างเช่น การเดินเร็วบนเส้นทางที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับพื้นผิว เช่น การเดินบนทางลาดหรือพื้นที่ที่มีความไม่มั่นคงเล็กน้อย จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและกล้ามเนื้อขา พร้อมกับเพิ่มความมั่นคงของข้อต่อ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ การเดินในเส้นตรงสลับกับการยืนขาเดียว เพื่อเสริมสร้างการทรงตัวและพัฒนาการประสานงานระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ การผสมผสานการฝึกทั้งสองแบบยังช่วย กระตุ้นระบบหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนเลือดและสารอาหารไปยังกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อสามารถฟื้นฟูและเพิ่มความแข็งแรงได้ดีขึ้น งานวิจัยของกาเบรียลและคณะ ในปี 2020 ระบุว่า การฝึกแบบผสมผสานนี้มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มสมรรถภาพของระบบหัวใจและกล้ามเนื้อ ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในระยะยาว กิจกรรมเหล่านี้สามารถทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน เช่น เดินในสวนสลับกับการทรงตัวในท่ายืนขาเดียว หรือเดินเร็วบนทางลาดที่มีความท้าทายเล็กน้อย ซึ่งไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง แต่ยังเพิ่มความสนุกในการออกกำลังกายและกระตุ้นให้เกิดความต่อเนื่องในการฝึกอีกด้วยครับ เริ่มต้นฝึกสมดุลง่ายๆ ที่บ้านกันเลยครับ ลองยืนขาเดียวหน้ากระจก หรือเดินบนเส้นตรงในบ้านของคุณ นอกจากนี้คุณสามารถเพิ่มความสนุกโดยผสมผสานกับการเต้นเบาๆ หรือการเดินเร็ว การเริ่มต้นเล็กๆ จะนำไปสู่สุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาวค่ะ มาร่วมฝึกไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้รายการฟิตในวัยเกษียณ ขอลาไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ และเริ่มฝึกสมดุลเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น พบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ